สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พูดถึงเรื่องไม้กวาดก้านมะพร้าวที่มีด้ามยาวๆเนี่ย ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันมักจะชอบหลุดขึ้นมานะครับ หลุดออกไปมันก็มีส่วนหนึ่ง ก็แก้ปัญหากันไปทุกที่แล้วครับ แก้กันมานานเหมือนกัน ที่ทำง่ายๆนะ ก่อนอื่นก็ต่อมันกลับลงไป ทำอย่างนี้มันก็ไม่ทนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาอีก ความจริงแล้วเรื่องที่ผมจะเสนอวันนี้ก็ทำมานานแล้วล่ะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ แต่คราวนี้คิดว่าคงได้ที่ละ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่านใดเคยทำแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ อย่างแรกเลยค่อนข้างดีนะ กาวลาเท็กซ์เลยครับ เทลงไปด้านบน หยอดแล้วทาลงไปรอบๆด้วย อันนี้ก็ช่วยยึดได้ดี แต่มันค่อนข้างเปลืองนะ กาวอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเคยทำมาแล้ว ก็เอาโฟมละครับ มันละลายกับน้ำมันประเภทเบนซินหรือแก๊สโซฮอลก็ได้ ใช้เป็นตัวทำละลายโฟมนี่แหละ ของเดิมที่ผมทำใช้ไว้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ทำเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่าจะไม่พอ วิธีทำก็ง่ายๆ เอาแก๊สโซฮอลใส่ลงไปในขวดแก้ว แล้วก็ตัดโฟมใส่ลงไป โฟมก็จะค่อยๆละลายไปเอง เมื่อเห็นว่าโฟมละลายได้ที่แล้วมีปริมาณพอสมควรแล้วก็เป็นอันใช้ได้ เริ่มเลยนะครับ เอากาวที่ทำจากโฟมนี้ ทาให้รอบๆก้านไม้กวาด โดยเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านบนกลมๆนั้นนะ ทาไปเยอะๆก็ได้ไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะเราทำกาวเอง ส่วนบนที่ติดกับด้ามไม้กวาดนี่สำคัญ ต้องทาให้ทั่วๆเลย ก้านไม้กวาดก็จะได้ช่วยยึดเกาะกันและไม่หลุดออกมาง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ขวดน้ำดื่มพลาสติก หรือจะเป็นขวดน้ำอัดลมก็ได้ เลือกอันที่กว้างแล้วก็มีความยาวพอเหมาะ ทีนี้ถ้าด้ามไม้กวาดบางอันมันใหญ่ไม่สามารถที่จะสอดผ่านปากขวดลงไปได้ เราก็ต้องตัดส่วนที่เป็นปากขวดออกด้วย แต่ถ้าด้ามไม้กวาดเล็กหน่อย แล้วก็สามารถที่จะผ่านปากขวดได้ อันนี้ก็ไม่ต้องตัดส่วนปากขวดนะครับ ในส่วนก้นขวดนี้ต้องตัดออกแน่นอน จะเอายาวเท่าไหร่ก็ตามใจนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็สวมขวดน้ำลงไปเลยครับ หุ้มส่วนที่เป็นก้านไม้กวาดลงไปให้สุดเลย ซึ่งเต็มที่ก็ได้ส่วนที่มันเริ่มแผ่แบนๆนะครับ ต่อไปใช้เครื่องเป่าลมร้อน ค่อยๆเป่าขวดพลาสติกให้หดตัวรัดเข้าไป แล้วก็ต้องระวังอย่าไปเร่งความร้อนมากนะครับ บางทีขวดจะละลายซะก่อน ก็ค่อยๆไล่เป่าไปเรื่อยๆนะครับ ให้หดตัวให้ทั่ว ให้รัดให้แน่นพอสมควรนะ ส่วนบนสุดที่ติดกับด้ามไม้กวาดอันนี้ก็ต้องพ่นด้วยนะครับ ให้รัดเข้าไป เสร็จแล้วครับ การทำให้ไม้กวาดหลุดยากขึ้น ใช้ได้นานๆขึ้นอีก ก้านไม้กวาดก็จะไม่หลุดออกหรือดันขึ้นมาง่ายเหมือนเมื่อก่อน ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ไม่เคยทำหรือว่าไม่เคยทราบมาก่อนนะครับเพื่อจะไปลองทำบ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ